เฮ้ยพี่โฟล์ค ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย มีนมให้รีดด้วยเหรอเนี่ย
ว้าว
เฮ้ยมามาเลิกตา
โห คันใหญ่มากเลยนะ
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับช่องพี่โฟกัสน้องแฝดนะครับ
วันนี้นะครับมาม่าก้อยและพี่โฟนะครับจะพาเพื่อนๆไปดูรถก่อสร้างกันนะครับไปตามพี่โฟมาเลยครับ ว้าวคันแรกนะครับเป็นรถอะไรครับเนี่ย เป็นเหมือนรถเกลี่ยดินเลยนะครับเท่จังเลยพี่โฟดูดิ ของแคทด้วย คันใหญ่มากเลยดูล้อเขาสิใหญ่จริงๆอ่ะ โอ้โห ว้าวสุดยอดเลยพี่โฟ
พี่โฟกอยากขี่อ่ะ
คนขับไม่อยู่ครับเรายังขี่ไม่ได้ครับ
เย้ มามารถบด
โอ้โหพี่โฟ มีรถบดด้วยครับ โอ
รถบ้ดถอยหลังนะครับ
โห <laughs> โอ้โห โอ้โหเท่มากเลยพี่โฟ
ก็มีครับมามา
ว้าว
มามาครับดูครับลงตรงนั้นก็มี ตรงนั้นก็มี
ไหนตรงไหนครับ นู่นเหรอ
ใช่
อ่ะแล้วเราไปดูกันดีกว่า เฮ้ยพี่โฟ ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย มีนมให้รีดด้วยเหรอเนี่ย <laughs> ตายแล้วโอ้ แล้ววัวมันร้องไงครับเนี่ย
โมโม
โมโม โอ้ยวัวตัวใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆดูสิ พอดพอดรีดนมวัวไหม เนี่ยพอดก็กินนมวัวเหมือนกันนะครับ
กินนมวัวของโฟเป็นนมวัวสีสีขาวขาว
ใช่ อันนี้วัวตัวเมียพี่โฟก มีลายด้วยครับเนี่ยลายดอกไม้ด้วยนะครับพี่วัว โอ้พี่โฟกรีดนมวัวอีกแล้วครับเพื่อนๆพี่พอด
เป็นนมสีทอง
พอดอยากขี่วัวเหรอ เฮ้ย สูงไหมพี่โฟล์ค
ไม่ ดี
มามา
บอก ให้มามาเลิกตัก
โอ้โห คันใหญ่มากเลยนะ ดูดิ มันมีที่ใส่ของได้ด้วยนะพี่โฟล์คดูสิ ไหนไหนเขาขนอะไรบ้างเนี่ย ว้าว ใหญ่จริงๆเลย คันนี้เอาไปขนผลไม้ได้เยอะมากเลยนะ ขนฟางได้เยอะมากเลยนะครับ
เจเจ โอ้ เย้ เขาเกียรดินสร้างถนนนะครับ นั่นรถแมคโคร
ว้าว เราเจอรถแมคโครคันสีเขียวด้วยนะคะพี่โฟล์ค ดูคันนี้ดิแสดงว่าตักดินมาเยอะมากเลยนะครับ
ตักดินเลยกับ
เฮ้ย รถอะไรอะครับเนี่ย
รถบด
รถบดดินเหรอ ว้าว ดูดิ ล้อเขาเป็นกลมๆใหญ่เลยนะครับ เอาไว้บดดินนะครับ คันนี้ก็เป็นรถบดดินเหมือนกัน แต่ล้อคันนี้จะใหญ่กว่านะครับ เป็นไงเท่ไหมครับ
ไม่ เท่มากครับ
โหอยากได้สักคันหนึ่งไหมล่ะ
ได้เลยแมคโครครับ
รถแมคโครอีกแล้วนะคะ
สำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายรถบด